สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอ เล่าให้ฟังแล้วกันว่าอาชีพที่จะโดนถามมามากที่สุด และความที่คาดหวังของแต่ละคนนั้นคิดว่าสเปคค่อนข้างต่ำแต่จริงๆขอถามนิดนึงว่าแม่บ้านเนี่ยคิดว่าเป็นแม่บ้านในต่างประเทศเนี่ย หรือว่าเป็นแม่บ้านในเมืองนอกเนี่ยคิดว่าสเปคต่ำหรือเปล่า คือแม่บ้านเนี่ยเราจะแยกเป็นสองกลุ่มเนาะโดยประมาณก็คือ หนึ่งคือแม่บ้านตามบ้านแม่บ้านตามบ้านนะส่วนใหญ่ประเทศที่มีไปเนาะ ก็จะมีพวกแบบเหมือนตะวันออกกลางพวกแบบซาอุดิอาระเบียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขารับแม่บ้านตามบ้านนะคะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยแม่บ้านฮ่องกงอย่างเงี้ย อันนี้คือแม่บ้านตามบ้านนะคะที่เห็นชัดๆเนาะ นอกนั้นที่เหลือเนี่ยอาชีพแม่บ้านเนี่ยก็จะเป็นแม่บ้านในเรือสำราญนะคะ ก็จะเป็น feeling เหมือนแม่บ้านแม่บ้านในเรือสำราญเนี่ย อ๋อเป็น housekeeping หรือว่าเป็น maid อย่างเงี้ยนะคะ เงินได้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะ เพราะว่า พอมันแยกประเภทเข้ามาเขาเรียกว่าคนอยู่ในอุตสาหกรรมนึกออกใช่ไหมอุตสาหกรรมโรงแรมนะคะ แม่บ้านโรงแรม ก็พอถ้าคำมาว่าแม่บ้านโรงแรมเนี่ยโอกาสไปอะเยอะกว่า แม่บ้านโรงแรมเนี่ยประเทศที่อาจารย์เห็นเห็นที่เขาเปิดรับเนาะ ก็จะมีพวกยุโรปอย่างเช่นฮังการีนะคะ ฮังการีก็มีรับแม่บ้านโรงแรม นะคะแล้วก็มีที่เห็นเนาะก็จะมีแม่บ้าน เอ่อ ถ้ากรณีเป็นวีซ่าทำงานถูกต้องเนาะ ก็จะมีแม่บ้านโรงแรมทั่วๆไป ยู เอ อี ก็รับ อุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมบริการที่เป็นแม่บ้านโรงแรมจริงจังก็ ก็ถือว่ารับรับอุตสาหกรรมนี้หมด สิงคโปร์ก็มีนะคะ เป็นอ่าญี่ปุ่นก็จะเป็นวีซ่าเกนชูเซ ซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ไปเป็นแม่บ้าน คือเป็นแม่บ้านโรงแรมโดยตรงเลยเป็นภาคของอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมโรงแรมอุตสาหกรรมบริการนะคะ เอ่อหลายๆคนนะคะชอบคิดว่า แม่บ้านเนี่ยเออไม่ต้องได้ภาษาเยอะก็ได้ คือจริงๆไม่ได้เยอะก็ได้แต่ แต่อย่างน้อยๆตอนสัมภาษณ์งานไป อย่างเงี้ยอย่างอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ย คือพอแม่บ้านอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมคือแม่บ้านทำงานบ้านนะอาจจะไม่ต้องเยอะนึกออกใช่ไหม แต่พอแม่บ้านทำงานบ้านมันไม่ได้เยอะ คุยกับนายจ้างรู้เรื่องแต่พอเสร็จเนี่ย นายจ้างโอเค happy ก็พอแล้วแต่ว่าพอเกรดของแม่บ้านโรงแรมเนี่ยเกรดในการคัดอะมันจะเป็น H เอช อาร์ เอช อาร์ คือแผนกเอ่ บุคคลเนาะของโรงแรม เขาจะเป็นคนคัดนึกออกใช่ไหม คือพอ เอช อาร์ เนี่ยคือพอเสร็จเนี่ยมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าพื้นฐานเลย อย่างน้อยๆอ่ะคืออย่างสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยคือต้องคัดภาษาอังกฤษในการใช้งานได้นะคะ ด่านแรกของโรงแรมนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเนาะ เวลาถ้าเราไปเที่ยวเมืองนอก แล้วก็ด่านแรกที่เวลาเราออกออกนอกห้องพักอะ สิ่งที่เราจะเจอก็คือแม่บ้านนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยแม่บ้านจะต้องหนึ่งถ้าแขกถามทางก็ต้องตอบได้สองถ้าแขกถามอะไรก็ต้องสื่อสารกับแขกได้สามอ่าบอกเบอร์ห้องให้ถูกนะคะ สี่ถ้าเกิดว่าแขกต้องการนู่นต้องการนี่เพิ่ม หาให้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ใช้ ที่ใช้ใน ที่ใช้ในห้องอ่าห้องพักอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการเพิ่ม เอ้ยถ้าเพิ่มตัวนี้ไม่ต้องชาร์จเงิน ถ้าเพิ่มตัวนี้ชาร์จเงิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแม่บ้านโรงแรมเนี่ยมันถึงต้องหนึ่งคืออาจจะต้องมีการเรียนนะคะบางทีเด็กปริญญาตรี งานโรงแรมทั่วไป ภาคสายการท่องเที่ยวก็ยังเป็นแม่บ้านโรงแรมเลยนะคะ ที่เป็นสายแบบเหมือนยิ่งโรงแรมใหญ่ๆนะคะ ยิ่งยิ่งยิ่งดีอะพูดอย่างนี้แล้วกันโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย มันจะมี standard ของเขาอยู่ เพราะว่า เวลาคัดเกรดจากเกรดเนี้ย เออ แล้วมีประเทศหนึ่งที่เมื่อกี้ถามวนๆไปนิดนึงนะคะ วนไปถามว่าแม่บ้านโรงแรมที่ประเทศไหนจะมาอีก แม่บ้านโรงแรมเนี่ยงานอุตสาหกรรมบริการเนี่ย เกาหลีกำลังจะมาอีกนะคะ เพราะว่าที่ท่านรัฐมนตรีเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางเกาหลีแล้ว ภาคอุตสาหกรรมโรงแรมเกาหลีก็ขาดคนนะคะ แล้วก็แต่อยู่ดีๆ คือ เป็นแบบหมูหมูหมาหมาแบบว่าคือแบบอยู่ไก่ไก่กากาเข้าไปก็ไม่ใช่นะนึกออกใช่ไหม คือหนึ่งเนี่ย คนทำอาชีพอะไรมันก็ต้องมีฐานอาชีพนั้นๆสองคือ ถ้าเป็นไปได้เขาจะไม่ค่อยอยากจะรับเด็กใหม่นึกออกใช่ไหม ถ้าเกิดว่าถ้าเราเป็น เอช อาร์ โรงแรมเวลาเราจะรับคนเนาะ ฉันรับคนที่เคยทำตำแหน่งแม่บ้านโรงแรมจากโรงแรมอื่นมา อันเนี้ยฉันจะให้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน ก่อนที่ฉันจะรับเด็กใหม่แล้วก็เออเป็นแบบเหมือนเข้ามาฝึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกเนาะ ดังนั้นเนี่ย คลาสที่ที่เราเวลาเราเราคิดว่าเราจะดีไซน์ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนคลาสเรียนแบบสี่วันแล้วก็บวกเรียนภาษายาวๆกันไปหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะคะ เพื่อเรามา serving อุตสาหกรรมโรงแรมโดยตรงนะคะ สำหรับใจอาจารย์แม่บ้านปกติ อาจารย์ไม่ค่อย คือจริงๆถามว่าทำได้หาทางไปให้ได้อยู่นะ แต่แม่บ้านปกติเนี่ย หนึ่ง อย่างที่บอกว่าเงินน้อยกว่า สอง คือเรื่องเยอะกว่า เพราะว่า คือถ้ามันเป็นโรงแรมมันคืออุตสาหกรรมนึกออกใช่ไหม หนึ่ง คือนายจ้างไม่เหวี่ยงไม่วีนใส่ เพราะว่านายจ้างเราเป็นระบบงาน อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่อาจจะเหวี่ยงวีนใส่คุณ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งชีวิตต้องปรับตัวเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มนายจ้างถ้าเป็นอุตสาหกรรมโรงแรมไปเลยเนี่ย โอกาสการไปสูง อาจารย์จะเปิดคอร์สที่เป็น feeling แบบ สี่ วันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับกลุ่มแม่บ้านเนาะ เราก็จะสอนแบบตืดๆๆแล้วรวม guideline ด้านอาชีพให้นะคะ แล้วก็จะมีด้านภาษา อันนี้เล่าให้ฟังก่อนเนาะ ก็เออจะเป็นเกาหลีเอยหรือว่าจะเป็นประเทศไหนๆก็สามารถจะสอบมาถามได้นะคะ เพราะว่าจริงๆการสอบถามเนี่ย มันทำให้เรารู้สโคปชัดว่าเราจะต้องบินไปทางไหน เดินไปทางไหน แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราสนใจชีวิตเราสนใจเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ก็คง ก็คงไม่ใช่ผีน้อยเก่าเนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ